สาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ยังคงเป็นการขับรถเร็วเกินกำหนดตัดหน้ากระชั้นชิดและดื่มแล้วขับซึ่งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนพบว่ามีอัตราดื่มแล้วขับในช่วงกลางวันสูงกว่าช่วงที่ไม่ใช่วันหยุดเทศกาลจึงเตรียมวิเคราะห์ข้อมูลการขยายเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างละเอียดอีกครั้ง
นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานแถลงข่าวสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนหรือสปท.ช่วงเทศกาลปีใหม่พ.ศ. 2569 โดยระบุว่าอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง 5 วันของการรณรงค์ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2568 ถึง 3 มกราคม 2569 เกิดอุบัติเหตุรวม 1,185 ครั้ง ผู้บาดเจ็บรวม 1,141 คน ผู้เสียชีวิตรวม 207 ราย ซึ่งลดลงจากปี 2568 โดยสาเหตุหลักยังคงเป็นการขับรถเร็วเกินกำหนด ตัดหน้ากระชั้นชิดและดื่มแล้วขับ ส่วนพฤติกรรมเสี่ยงที่พบมากที่สุด คือไม่ใช้อุปกรณ์นิรภัย ขับรถเร็วและดื่มแล้วขับ ตัดหน้ากระชั้นชิดส่วนการขยายเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พบว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 มีอัตราดื่มแล้วขับในช่วงกลางวันสูงกว่าช่วงที่ไม่ใช่วันหยุดเทศกาล แต่เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคม 2 ปีที่ผ่านมายังไม่พบการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้ง
ของช่วงปีใหม่นะครับก็มีอัตราสูงขึ้นเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยทั้งปีนะครับสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับก็กำลังพิจารณาว่าหลังปีใหม่นะครับตัวสถิติตรงนี้จะเป็นอย่างไรก็จะนำเข้ามาพิจารณาในการประชุมครั้งถัดๆไป
ทั้งนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.ได้นำระบบ NDEMS มาใช้เพื่อยกระดับการโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินผ่านสายด่วน 1669 ซึ่งสามารถระบุตำแหน่งจุดเกิดเหตุและติดต่อกับผู้ประสบเหตุผ่านวิดีโอคอลได้เพื่อให้คำแนะนำการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเบื้องต้นทำให้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ทันท่วงทีโดยช่วง 6 วันที่ผ่านมามีผู้ใช้งาน NDEMS กว่า 10,000 ครั้ง และวิดีโอคอลกว่า 2,500 ครั้ง รวมทั้งยังได้วิเคราะห์ข้อมูลจุดเกิดเหตุเพื่อวางตำแหน่งรถกู้ชีพ กู้ภัย และจัดเตรียมทรัพยากรในโรงพยาบาลให้เหมาะสม เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว ด้านนายธีรพัฒน์ คัชมาศ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กล่าวเพิ่มเติมว่าช่วงท้ายของวันหยุดในเทศกาลปีใหม่สปท.ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงขับรถเร็วและการขับรถตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดบนเส้นทางสายหลักเนื่องจากเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนค่อนข้างสูง ผดิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน